เตี้ยอย่าบอกไร เก็บผักกินกับป่น
สวัสดีค่ะพอกับอูผ้าเพื่อนพี่น้องไปหาอยู่หากินเก่านะคะ เก็บผักกินกับกินกันอย่างก่อน
ป่น
ปนปนเอ้ยบ่แม่นปนบักเขือปนบักเขือแล้วปนปลาแห้งพี่น้องไป
โอ้ย ป่นปลาแห้ง
กระตาเปล่าได้นี่ อาวุธกันไกล
ไปไว้ไปตลาดเขาก็ปิดเขาจะเอาว่าขายซ้ำ
ตลาดก็บ่ได้บ่ได้ผักหยังเลยเขาปิดเบิด
ไปตลาดก็ปิด
ผักก็มีเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เก็บเอาในสวนเจ้าของนี่แหละ
นะคะเก็บเอา
ปลอดสารพิษนำ
เอาหนึ่งเนาะ
อันนี้ผักขา
อันนี้คือ ผักขา หรือชะอม ก็ได้กินค่ะ
ไปตลาดเขาระบบเปิดตลาดนัดปิดเบิดอรวดเก็บผักหวานไปน้ำเนี่ยนั่น ยอดผักหวานไปลวกมันก็ป่น
ใส่เอาใส่เอา ได้โอกาสเนาะ โอ้ยยังนี่ แม่สิเฮ็ดสวนตัวนี้ เก็บผักขาก่อนแห้งเก็บมันก็แห้งแตกค่ะบ่เก็บบ่แตกเลยค่ะ
ผู้อุ่นยอดผักกระดินข้างหลังพุ่น
เออแม่
ไปโกงเอา กองเอา
ใส่
ส่วนยอดผักกระถินนั่นมันจะยอดงามๆฝนตกใหม่ๆ
รอไปเอาทั้งฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งนอก ไปเดี๋ยวสิพาไปแย่ไข่มดแดงอยู่จักหมื่นจอพังมดแดงอยู่หาแนวกินเนาะบ่มีแนวกินเฮ็ดจังได ช่วงนี้บ่ได้กินหยังพี่น้องเอ้ยผมตะได้โตนเถอะเนาะ ไปตลาดเขาก็ปิดตลาดเบิด ก็เลยกลับมาหากินอยู่บ้านเนี่ยนะ
เก็บยอดม่วงหิมพานต์
ใบมะม่วงหิมพานต์ค่ะกินได้ได้นี่
ได้ออกสมๆ กินกับป่น
กินกระปนเอาไปเฮ็ดชุบแป้งทอดกระแสบได้พี่น้อง ไป ไปทำผุนต่อ ได้ผักหวาน
นี่ยอดผักหวาน
โอ้หมด ผักหวานค่ะอันนี้ผักหวานบ้าน อันนี้ดอกไม้อย่าไปกิน หยอดใหญ่ๆแค่กันไปสิเก็บใส่น้ำกันบ่แม่นเด้อ เอาไปลวก ผักหวานบ้านนี่ไปผัดผัดกันก่อนผัดน้ำมันหอยกระแสบเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวยอดผักขาอ่อนหลายอยู่ตัวนี้
ก็งามแน่บ่งามแน่ตามภาษา
ฝนตกมันออกใหม่นี่เห็นบ่
เพราะว่าเขาปลูกเอง เขาปลูกเออโอ้ยมันเขาปลูกเองค่ะ หอยยังละผิด มื้อนี้มื้อดีเด้อพี่น้องเด้อได้ตัวใดบอกสู่ฟังเนี่ยบ่ฟันบ่หยังเลย ฟันอยู่บ่ดงดาบ นอนดีหลาย
ข้าตะโกนดิ
อืม บ่ฟันหยังนอนดีหลาย ใส่แกงหน่อไม้ก็สิแซ่บเนาะ อืม อ้าวเดี๋ยวเราไปเก็บต่อไปค่ะ เออเออ อันนี้ยอดขี้เหล็กค่ะ เดี๋ยวแกงยอดอยู่ได้เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวจังสิมาเก็บ เดี๋ยวมาสิปนกับผักกินกับปน อันนี้ใบมะกรูด นะเก็บเอาเทละเล็กละหน่อย ไปใส่ต้มยำ มะกรูดก็ หมดหลายหลาย รู้สึกว่าหมดไตหัวอยู่
มดดำ
หมดดำยังหมดแดงนี่ละ
เนาะ
นี่ห้างมันนี่
ห้างมันจึงได้ห้างมดแดงตัว
เออห้างหมดแดง
ไปไปหมดกัดไปทางอื่น
อุ้ยหมดอีหยังอะน่ะ
อุโมงค์อุโมงค์ไหมไม่อุโมงค์อุโมงค์ อุโมงค์มันเวอรี่ เก็บเอาผักหอมเนี่ย ผักหอมบัว
หอมค่ะ
เก็บ บ่ต้องเอาไปหลายเอาซ้ำพอกิน
จะใส่ปน มันปลูกไปให้กินไง ปลูกเองบ่ได้กินดอกต้องย่าปลูกจังสิได้กิน
เก็บเอาพริกนั่นนี่
เฮ้ยพี่
นี่ดิใกล้ๆนี่
ผักติ้วค่ะ อุโมงค์มอนแต่ว่ามีต้นผักติ้วนำเด้อพี่น้องเด้อ ผักติ้วยอดผักติ้วอ่อนๆยอดอ่อนๆกินกับป่น สมๆแซ่บๆนิดหน่อย พริก พริกหยังล่ะ
พริกยังพริกขี้หนู
แม่นบ่
มันน้อยๆแดงๆ
พริกค่ะ พริกปลูกเอง แต่บ่ได้ปลูกเองย่าปลูก สถานการณ์ไม่ดีนะคะโควิดมันก็ไม่มีก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้องเด้อไปใส่กากาศอย่าตกเด้อใส่หน้ากากน้ำเห็นบ่ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากเข้าสวนเพราะว่าเขาบอกว่า สองคนขึ้นไปเพราะฉะนั้นอยู่สองคนต้องใส่หน้ากาก พริกปลูกเองค่ะเนี่ย ไปตลาดไปเขาก็ปิดเนาะจักสิได้กินหยังบัดนี้ยังคิดอยู่ บ่ได้กินแต่มาม่ากับปลากระป๋องกับ อันนี้บ่ กับหยังก็ฮึ
กับข้าว
กับข้าว อยากกินไข่มดแดงก็ย่านได้แง่กินเองหาต้น หาห้างมดแดงเองอยู่เพราะว่าไปตลาดว่าตั้งใจสิไปซื้อไข่มดแดงมาก้อยว่าตลาดปิดไปฮอดตลาดตลาดปิด บ่ได้กินซ้ำ กลับมาหาของกินในสวนคือเก่าปะ บักนาวค่ะบักนาว เอาบ่ได้ดอก
ยังน้อยอยู่
มันยังน้อยอยู่นะคะ
หลายขนาดนี้
ช่วงนี้ซื้อเขากินไปก่อน เพราะว่ามันยังบ่ทันใหญ่
มันใหญ่มันมีน้ำ
น้ำบ่ทันมี บีบเบิ่งแล้ว มันยังบ่ทันใสๆนี่ตัวนี้ใหญ่แน่เอาใหญ่แน่ <laughs> มันก็หลุดใส่มือไปนำ ตัวนี้พอกินได้ นี่นะคะซ้ำนี่พอกินได้ ไป ไปหาแนวกินต่อไป ไอ้ที่บ่เนี่ย
เฮ็ดอิหยัง
ว่าตะเข็บ
เอาตะเขียบไปกินกับป่นก็แซ่บอยู่ไปเด็ดเอา
หากินในสวนในป่าไปซั่นล่ะ คันเข้าป่าได้ก็สิไปขุดแมงจีนูนผมบ่จักคันบ่มีป่าให้เข้าว่าตะเข็บค่ะ บ่เด็ดออกมันแก่เด้ เด็ดออกว่าตะเข็บกินกับป่นค่ะแซ่บ นัว บางหยังเกาะซื้อมัน บักนม ขายค่ะขาย ขายใหญ่ๆ ขายค่ะขายนู่นลูกเนาะอืม ว่าไง อันนี้ก็งัวคนละโตคนละโตกับผีห้องสองแม่ลูกมื้อนั้นเด้คนละโต อันนี้หวาน พยศแน่ จักอยู่ว่าพยศคือหยัง บาแข้งค่ะบาแข้งอู้หมา หมาเห่า
มะเขือแข้ง
ว่าหมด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 กัดกับมัน แข้งค่ะแข้ง อันนี้ก็เก็บต่อไปเนาะพี่น้อง อ่ะ อันก็
ตะไคร้ยา
ผักชายานะคะ เก็บผัก ไปกินกระป่นค่ะป่นปลาแห้งผักชายา ไอ้บะฮุง
หุ่งเฮิมเด้น่ะหน่วยน้อยก็
น้อยหน่อยๆก็สิเอาเบิดหน่วยเดียว เอา เอาไปตำเนาะพอเอาเจาะแซ่บๆนี่นะคะ พอกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอุ๊พาเพลินเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ